อาจารย์เอพอจะมีวิธีในการที่คุณพ่อคุณแม่จะแสดงออกได้อย่างเหมาะสมที่อาจารย์เอมีข้อแนะนำเผื่อว่าคุณพ่อคุณแม่จะได้นำไปใช้ว่าวิธีเนี้ยโอเคนะในการที่จะแสดงความรักกับลูกกับหลานหรือว่าเด็กที่อยู่ในปกครองของเราครับ
ค่ะ อันนี้เอขออนุญาตเล่าเคสที่เอเห็นจากญี่ปุ่นนะคะ เขาก็จะถามเด็กของเขาอย่างแม่พ่อเนี่ยค่ะเขาจะอย่างเขากอดอย่างเงี้ยค่ะก็จะถามว่าคือเวลาตอนเย็นๆพอเขามารับลูกที่โรงเรียนน่ะเราก็จะยืนดูนะคะบางบ้านก็จะกอดบางบ้านก็จะแบบหอมแก้มอะไรอย่างนี้นะคะเด็กเล็กๆนะคะเด็กประมาณอนุบาล3ป .1 ประมาณนี้ค่ะ
ครับ อ่า ครับ อืม ครับ ครับ
เราก็จะเห็นวิธีนะคะแล้วเราก็ ระหว่างที่ยืนเนี่ยอาจารย์ที่เป็นครูใหญ่ค่ะเขายืนข้างๆเขาก็จะบอกว่าวิธีการแสดงความรักของครอบครัวต่อเด็กเนี่ยพ่อแม่จะถามก่อนว่าชอบให้กอดไหมชอบให้ทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทำไปตามที่ลูกชอบวิธีคือการแสดงความรักเนี่ยมันจะได้ความรักต่อก็ต่อเมื่อเราทำในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งแบบต้องการอย่างเด็กบางคนเนี่ยค่ะต้องการการกอดมากเลยชอบให้ถูกกอดอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืมครับ
เอาในวิธีของครอบครัวเขาก็จะกอดกันเป็นหลักนะคะบางครอบครัวก็แบบแค่แบบลูบผม อะไรเงี้ยจบแล้วแต่คือเด็กแต่ละคนเนี่ย เขามี character มีจุดของใครของมันมีลักษณะนิสัยใจคอความชอบความไม่ชอบของใครของมันทั้งหมดนะคะฉะนั้น
อืม
ของเขาเขาจะดีลกันสองฝ่าย คือตรงเนี้ยทำให้เอนึกว่าจริงๆแล้วเอก็รู้ว่ายายรักเอนะแต่เอไม่ชอบเลยคือแบบนึกถึงทีไรก็แบบว่าเฮ้ยไม่ทำไมแบบยายไม่เห็นถามเราเลยว่าตีก้นเราทำไมแบบไม่เห็นเคยถามอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อืม
คือมันคิดได้เลยว่าถ้ายายถามซะหน่อยแล้วยายไม่ตีแล้วยายไปทำการแสดงความรักแบบอื่นมันจะโอเคกับเรามากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่ควรจะเริ่มถามเด็กสักอายุเท่าไหร่ครับว่ากอดอย่างนี้โอเคไหมหอมอย่างนี้โอเคไหม
จริงๆแล้วถ้าเรารู้จักลูกดีอะค่ะภาษากายของลูกเนี่ยมันก็บอกได้ค่ะ
อ่า
ก็ไม่เอาแม่แบบ กอดอีกแล้วอะไรเงี้ย
<laughs> ฮะ
ยักผลักออกอะไรเงี้ยเราก็จะรู้แล้วอ้าวอย่างนั้นไม่ให้กอดแล้วให้ทำอะไรดีล่ะ
อืม
ก็คุยกันอะไรเงี้ยค่ะแม่รักหนู
เอาไปการหาข้อตกลงร่วมกัน
ใช่ใช่ค่ะ
อืม แต่สำหรับเด็กบางคนนะครับอาจารย์เอ
หอมแก้มดีกว่า
สำหรับเด็กบางคนนะครับอาจารย์เอถ้าหอมในบ้านโอเคแต่ถ้าหอมนอกบ้านไม่โอเคแสดงว่ามันมีปัจจัยอื่นอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะมันมีสายตาของเพื่อนเพื่อนจะล้ออะไรเงี้ยมันก็เนี่ยค่ะถึงบอกว่าต้องถาม
อืม
นะคะแล้วมันจะสอนลูกให้ได้สื่อสารสิ่งที่ตัวเองคิดออกมาความสัมพันธ์ในครอบครัวจะแนบแน่นนะคะนึกถึงว่าเวลาเราได้คุยกับใครอย่างเต็มที่แล้วเราบอกได้ทุกจุดในความต้องการของเราอ่ะเราจะรู้สึกปลอดโปร่งเราจะรู้สึกเป็นมิตรกับคนคนนั้นสุดๆเลย
ครับ อืม
ถ้าเราบอกแม่ได้ทุกเรื่องแม้แต่เรื่องละเอียดอ่อนว่าแม่ไม่เอาแบบนี้เอาแบบนั้นน่ะเราจะได้ใจลูกแบบที่สุดเลยอะค่ะ
ครับ อืม ครับ
เปิดโอกาสให้ลูกได้พูดในสิ่งที่เขาต้องการ